ใบเตยพูดหมดแล้ว สินสอด 45 ล้านดีเจแมนได้มาจากไหน เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของนักร้องสาวสุดแซ่บใบเตยอาสยาม และสามีสุดหล่อดีเจแมนนั่นเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับประเด็นของใบเตยอาสยามกับดีเจแมนพัฒนพลเข้ามาเอี่ยวด้วย และชาวเน็ตก็ยังได้มีการพูดถึงใบเตยที่ช้อปปิ้งของแบรนด์เนมเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 5 ล้าน ล่าสุดหากได้ย้อนกลับไปฟังถึงมูลค่าสินสอดในงานแต่งดีเจแมนใบเตยนั้นทั้งหมด 45 ล้าน และใส่ซองถึง 10 ล้านบาท โดยใบเตยได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่าสำหรับค่าสินสอดมูลค่า 45 ล้านบาท เป็นทรัพย์สินของเจ้าบ่าว ไม่ใช่เงินสดทั้งหมด แต่รวมไปถึงทรัพย์สินต่างๆ อาทิ บ้าน เพชร ทอง และอื่นๆ ค่าจัดงานทั้งหมดก็มีหลักฐานชัดเจน ส่วนกรณีที่มีข่าวผู้บริหารใส่ซองงานแต่ง 10 ล้านบาทนั้นยืนยันไม่เป็นความจริง เพราะเราทั้งสองคนเป็นคนจัดงานกันเอง กรณีมีบางสื่อนำข้อมูลที่ไม่ใช่เรื่องจริงไปเผยแพร่ใน Facebook นั้น ตนสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ ขอให้ลบคำพูดเหล่านั้นออกจากเพจโดยเร็ว